คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีความรุนแรงภาษาและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมสมาชิกแรงดันแอลกอฮอล์นะครับผม วันนี้ผมก็มา test ยิงฝานะผมจำนวน10ฝานะเป็นฝาคาราบาวแดงฝา M100 ฝาสปอนเซอร์นะผม ครับผมส่วนด้านหลังฝานะผมได้เอาดินใส่ไปด้วยนะผมเนี่ย คือลมแม่งพัดนะผมตั้ง10กว่ารอบแล้วเดินจนเหนื่อยนะผมหอบเลย ปกติเขาต้องให้ห่าง30ฟุตนะผม30ฟุตหรือ30เซนก็ไม่รู้นะ แต่ในที่มันจำกัดนะผมก็เลยวางประมาณนี้นะผมนี่10ฝานะผม เริ่มวัดนะผมตั้งแต่ ตรงนี้นะผมนี่เลยครับผมลงไปเรื่อยๆ นี่นะผม500เมตร500เซนติเมตรนะผมก็เป็น500เป็น5เมตรนะผมมาเดี๋ยวไปต่อกัน นี่ครับผมตรง ไปตองนะผม คนเดียวนะผมอาจจะ หลักๆนิดๆนะผมอ้าวหายอีก โอ้ยเดินใหม่ ครับผมตรงนี้5เมตรนะ มือเดียวนะผมอาจจะดูเก๊ๆกังๆไปตองอยู่ตรงนี้นะผมจะปักให้เลยไปตองปีกนะครับผม ดินแข็งนะผมปักแทบไม่เข้า ดึงมาเลย ครับผมก็ประมาณนี้นะผม500เซนบวก500เซนนะผมเป็น1,000เซนติเมตรนะผม1,000เซนติเมตรเป็น1เมตรนะผมก็เหลือระยะ ห่างอีกประมาณ กี่เซนก็ไม่รู้นะผมก็ดูเอานะประมาณนี้ ครับผมหนุนฝาที่จะยิงนะผมอยู่ตรงนู้นนะ ระยะ10เมตรนะผมยิงด้วยเป็น แรงดันแก๊สนะผมวาล์วออโต้นะ ก็ติดกล้องด้วยนะผมเพราะว่าผมยิงไม่แม่นนะผม ผมกล้องก็ยังตั้งไม่ดีเลยนะผมเพราะว่าผมจะไปธุระต่อนะผมก็เลย มาลองถ่ายดูก่อนนะผม เหนื่อยครับผมเดินไปเดินมาคนอ้วน <laughs> โอ้โหมองไม่เห็นฝาเลยนะผมเนี่ย เอาเป็นว่ามันอยู่ครบ10ฝานะผมยิงโดนเดี๋ยวผมจะบอกนะอาจจะเห็นลางๆนะผม นี่นะผมจะยิงตั้งแต่ริมนี้ไปตรงนู้นนะครับผม ขั้นแรกนะผมก็ใส่ลูกก่อนเลย เป็นลูกแก้ว12มิลนะผมใส่ แล้วก็บิด กดแก๊สนะผม แล้วก็นิ้วเขี่ยนิดนึงนะผม มาดูนัดแรกกันนะผม นัดแรกกันเดี๋ยวผมจะนับลูกออกมาก่อนให้ครบ10ลูกก่อนนะผม อยู่ในท่อ1แล้วก็นี่2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม ข้างล่างตรงนี้มี9ลูกนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบให้ดู 5 6 7 8 9มีอยู่9ลูกนะผมเนี่ยผมก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย ยิงหมดกองนี้นะผมจะโดนกี่ฝานะ ไปดูนัดที่1กันนะผมเดินเหนื่อยๆหอบๆด้วยนะครับ ดูนัดแรกนะผม นัดแรกโดนนะผม ตอนนัด2เลยนะผมในลูกแก้ว12มิล ใจผมมาอยากยิงเป็น ลูกแก้ว8มิลนะผมแต่ไม่มีลำ PVC นะ ลูกนัดที่2นะผมฝาที่2มันจะฝังลงไปในไม้หน่อยนะผมเห็นแค่ครึ่งฝาเองนะครับผม ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ นัดที่2ก็โดนนะผม นัดที่2โดนแล้วนะครับ ต่อนัดที่3กันเลย นัดที่3เป็นฝาสปอนเซอร์นะผม นัดที่3โดนไม้นะผมลูกกระเด้งกลับมาเลย นัดที่3โดนไม้นะเดี๋ยวไปดูกัน นัดที่3โดนไม้นะผม ไปดูกัน นัดที่3โดนไม้ อันนี้น่าจะเป็นนัดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะผมนี่ ที่เห็นอีกฝาหนึ่งนะครับ นี่ นี่2ฝานะผม นัดที่3น่าจะโดนไม้นะผมอันนี้ก็เหลืออยู่อีก1 2 3 4 5นี่นะผม6นี่7นะผม แกยิงไป3นัดนะผมนัดที่3โดนไม้นะผม ฝากระเด็นหายไปไหนไม่รู้นะครับ ทางไว้ก่อนนะผม เมื่อกี้ยิงไป3นัดนะครับผมโดนไม้1นัดนะ นี่หลักฐานของการโดนนะครับผมนี่ คือสองฝานะผมถ้ากับว่า ยิง3นัดได้2ฝานะผมก็เหลืออีก1 2 3 4 5 6 7ฝานะผม เนี่ยอีก7ฝานะผมนี่ ไปต่อกันนะผม มาสนุกสนุกนะผม พอยิงไปก็มือเริ่มสั่นนะผมแล้วบวกกับเดินอย่างนี้ด้วยโห หอบนะผมคนอ้วน สั่นแน่ๆมาต่อนัดที่ 4 กันนะครับผม ใส่ลูกเข้าไปก่อนนะครับผม บิดวาล์ว กดแก๊ส ทีนี้ก็นิ้วเขี่ย นี่ดีดแล้วนะผม มาต่อนัดที่ 4 กันนะครับผม นัดที่ 4 โดนนะผมฝาปิวแล้ว ต่อนัดที่ 5 นะผม โอ้โห นัดที่ 5 แม่งแฟบนะผมพลาดเลยนะผม มาต่อนัดที่ 6 กัน โอ้มีแฟบด้วยนะ พลาดไป2ฝานะผมตอนนี้ก็เหลืออีกแค่4นัดนะผม เรียบร้อยนะผมโดนนะผม มาต่อนัดที่ 7 นะผม ฟาวไปนัดหนึ่งนะผมเสียดายเลย เรียบร้อยนะผม ต่อนัดที่เท่าไหร่ละที่ 8 นะผม ลูกไม่ลงนะผม อันนี้ลูกไม่ลงนะผมอนุญาตยิงทิ้งนะ ลูกไม่ลงนะผม เอามาใช้ลูกนึงนะยิงทิ้งไปก่อนนะผมอันนี้นี่ทิ้งก่อนเลย ครับผมนี่ใส่ใหม่นะผม มาต่อนัดที่ 8 นะผม นัดที่ 8 โดนนะผม นัดที่ 9นัดที่ 9 ไม่โดนนะผมมาต่อนัดสุดท้ายกัน โอ้ยนัดสุดท้ายนะผม เรียบร้อยครับผมแล้วสุดท้ายไม่โดนนะผม <laughs> ไปดูนะผมว่า10ยิงไป10นัดโดนทั้งหมดกี่นัดนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้ ระยะ10เมตรนะผม ครับผมนี่ แล้วก็นี่นะผม ผมเห็นปลิวไปข้างหลัง1ฝานะผม ข้างหลังฝานึงไปไหนนะ ผมรู้สึกว่าผมยิงปลิวไปข้างหลัง1ฝานะครับ ใช่หรือเปล่านะผม มันจะมีขี้โคลนนะผม นี่ไม่ใช่นะครับผม หาอีกแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผม ไปดูกันดีกว่าไม่รู้ว่า มันปลิวไป1ฝานะผมรู้สึกว่าเหมือนจะโดน5ฝาหรือเปล่านะผม ก็3ฝานี้ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะผมอันนี้ก็เป็น จำนวน4ฝานะผมนี่ แต่ผมเห็นมันโดน5ฝานะผมไม่รู้ว่ามันปลิวไปไหนฝาหนึ่งนะ ไม่มีหลักฐานนี่ลำบากใจนะผม อ๋อนี่เจอแล้วนะผม สรุปนะผมคือ ติดสโคปด้วยนะผมน่าอายจัง <laughs> ได้แค่5ฝานะผมเพราะว่ามี สมาชิกในกลุ่มนะผมยิงตาเปล่าด้วยซ้ำนะผมได้5ฝานะ ครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ ผมนะผมก็ได้แค่นี้นะพลาดนะผมพลาด2นัดหลังนะผมไม่โดนเลย ครับผมก็ ร่วมกิจกรรมสนุกสนานนะผมก็มาลงเล่นๆเฉยๆนะ ไม่มีของรางวัลหรืออะไรนะผมสำหรับผมนะผมก็ ลงให้มันสนุกนะผมก็ประมาณนี้นี่ ฝานี้ฉีกเลยนะผม นี่ก็เหลืออีก3ฝานะผมเดี๋ยวมา ยิงเล่นเลยดีกว่านะผม ไหนๆก็ ทำคลิปนะผมนานๆจะได้ทำสักทีนึงนะผม นี่นะผมเอาหายไปไหนอีกอะ ดูนะผม3ฝานี้ผมไม่ใช้กี่นัดนะผมนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมแล้วนะผมอันนี้คือ ยิงเล่นนะผมแถม ไอตัวนี้ก็ตัวที่ผมรีวิวไปนะผมนี่ ติดสโคปอย่างดีนะผมยิงแพ้คนยิงตาเปล่านะ โอ้ยน่าอายจัง ก็สนุกสนานไปนะผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ยิงด้วยนะผม ก็เลยสั่นๆนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าตัวปืนแม่นไหมผมคิดว่ามันแม่นนะผมมัน ไปจุดกลางกล้องเนี่ยในระยะ 10-15 เมตรนะผม นี่ตอนเรากดไกลหรืออะไรเงี้ยนะผมมือมันสะบัดมือสั่นนะผมเพราะว่านานๆยิงทีนึง แล้วว่าผมเดินไปเดินมามันเหนื่อยนะผมคนอ้วน ไม่ค่อยออกกำลังกายขนาดผมไม่สูบบุหรี่ด้วยนะผมเนี่ย มาดูนัดแรกนะผมว่าใช้กี่นัดถึงจะโดนทั้ง3ฝานะผม มาดูกัน นัดแรกไม่โดนนะผม มันออกแฟบๆด้วยนะผมนัดนี้ สงสัยต้อง ไล่อากาศใหม่นะผมไม่ค่อยเสถียรเลย เรียบร้อยนะผมหนึ่งฝานะผมนอนไปฝาหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวยิงอีกฝานึงพอนะผมขี้เกียจเดินแล้วนะผมเพราะอีกฝาหนึ่งมัน โล้มนะผม เหลือแต่ฝา M100 นะผมนัดสุดท้ายฝาสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะผม เดี๋ยวมีโอกาสนะผมเดี๋ยวผมได้ลำ PVC 8 มิลมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปยิงฝาให้ดูใหม่นะผม ก็ไปดูกันนะผมฝาที่ยิงโดนตะกี้นะผม เห็นมันกระเด้งมาข้างหน้าหนึ่งฝานะกระเด้งไปข้างหลังสองไอหนึ่งฝาเหมือนกัน อึ๊บ อันนี้ฝาที่ล้มนะผมนี่ อ้าวนี่นะผมดำๆมองแทบไม่เห็นนะผม อันนี้ฝายิงนัดที่3นะผมนัดล่าสุดเลยนี่ เข้านี่นะผมทะลุออกนี่เลย อีกฝาทิ้งปิวไปข้างหลังนะผม ไม่รู้แม่งปิวไหนนะผม ไม่มีหลักฐานอีกแล้วนะผมฝานี้ นี่นะผมอึ๊บ ฝานี้ก็เข้ามุมนี้นะผมนี่ทะลุออกนะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ไม่มีอะไรมากโม้จนแบตจะหมดนะผมขึ้นเตือนเลยเหลือ 10% นะผม ก็ฝากไว้ด้วยนะผมกับวาล์วออโต้นะผมตัวนี้นะผมเป็นตัว ที่ผมได้อัปเกรดมาใหม่นะผมอัปเกรดตัว ล็อกนะผมนี่ตัวล็อกวาล์วหน้านะผมแล้วตัวล็อกแก๊สนะผมนี่ ไม่ให้มันถอยนะผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะผมเดี๋ยวผมจะทำลำให้สั้นกว่าเดิมหน่อยนะ นี่เป็นลำ test นะผมมันเลยยาวดูยาวๆหน่อยนะผมเดี๋ยวใช้สัก 75-80 เซนพอนะผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามนะผมกดแชร์ไปหน้าเฟซด้วยนะผม แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆนะผมจะได้มาดูผมโม้อีกนะผม แล้วผมก็จะหาเวลามาทำคลิปเรื่อยๆนะผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ